ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาบอกนะครับเนาะมีคนถามพี่มาเยอะมากนะครับว่าระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะจะได้นำออกหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือมีคนถามกันมาเยอะมากจริงๆนะครับเนาะก็คือแบบว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ละกันนะครับวงน้องก็คือระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะจะมีโอกาสนำออกนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาบอกในคลิปละกันนะครับเนาะเพราะว่าทำไมถึงจะได้นำออกนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาตอบในคลิปเดียวเลยละกันนะครับวงน้องก็คือจะมาบอกรายละเอียดเลยละกันนะครับเนาะว่าทำไมถึงจะโดนนำออกนะครับเนาะแล้วก็ทำไมนะครับเนาะ พอเอาไล่นะครับเนาะระบบลิงก์ตัวละครถึงจะได้นำออกนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะบางคนว่าไม่ดีตรงไหนบางคนว่าเอาออกก็ยังดีนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเนาะพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกแล้วกันนะครับเนาะก็คือเป็นบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะแล้วก็ถ้าตีเป็นเพชรนะครับเนาะก็ประมาณ 1,000 กว่าเพชรเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่พี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือมีหลายคนถามพี่มานะครับเนาะแล้วก็หลายคนก็กลัวมากนะครับเนาะว่าระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะจะโดนลบหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือพี่ขอบอกได้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าคิดว่าระบบลิงก์ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะจะโดนลบออกนะครับวงน้องก็คือคิดถูกแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีการประกาศมาหรือว่ามีข่าวหลุดมาแล้วนะครับวงน้องว่าระบบลิงก์ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะจะได้โดนนำออกนะครับวงน้องแต่ไม่ใช่ในขณะนี้หรือว่าตอนนี้นะครับวงน้องก็คือในอนาคตนั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าระบบตัวนี้นะครับจะโดนนำออกนะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่าวันนี้นะครับเนาะมารายงานให้ดูนะครับวงน้องว่ารีบทำภารกิจนะครับวงน้องก็คือรีบทำตัวละครหรือว่ารีบทำภารกิจให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนาะจนกว่าระบบตัวนี้จะนำออกนะครับวงน้องแล้วก็หลายๆคนคงถามนะครับเนาะถ้านำออกแล้วนะครับจะมีระบบใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ระบบใหม่เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายคลิปนี้เลยละกันนะครับวงน้องแต่พี่ขออธิบายตรงนี้ก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือมีข่าวหลุดมานะครับเนาะว่าระบบตัวนี้นะครับวงน้องจะโดนนำออกนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็เป็นข่าวที่แบบว่าเสียใจมากๆนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะซื้อตัวละครมาแพงนะครับวงน้องแล้วก็จะโดนนำออกนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังทำตัวละครตอนนี้นะครับวงน้องก็คือ รีบได้แล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่ารีบทำได้แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอาจจะไม่มีอีกต่อไปก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ากำลังทำตัวไหนอยู่นะครับวงน้องก็รีบได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าในอนาคตนะครับวงน้องระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะจะไม่มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้เลยนะครับเนาะเพราะว่าระบบตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแค่ชั่วคราวนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับมีประเด็นดราม่านะครับวงน้องก็เป็นแบบว่าสายฟรีไม่สู้สายเติมนะครับเนาะ GM ก็เลยแบบว่าเอาระบบตัวนี้เข้ามานะครับเนาะให้เท่าเทียมกันนะครับวงน้องก็คือแบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับเนาะจะไม่ได้อยู่กับเราจนแบบว่าจบไปตลอดนะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาแค่ชั่วคราวแล้วก็จะนำออกไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะในอนาคตนะครับวงน้องก็คือจะได้โดนนำออกนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับวงน้องพี่มาตอบให้แล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าระบบลิงก์ตัวละครนะครับวงน้องก็คือไม่ใช่ว่าจะนำออกแค่เดือน2เดือนข้างหน้านะครับวงน้องก็คืออนาคตนะครับวงน้องก็คืออีกนานเลยนะครับเนาะกว่าจะนำออกนะครับใครที่แบบว่ารุ่นหลังๆนะครับวงน้องก็คือที่กำลังทำภารกิจตอนนี้นะครับก็รับตัวละครได้ทุกตัวแน่นอนนะครับเนาะส่วนรุ่นใหม่ๆที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับวงน้องก็คืออาจจะได้ซื้อเอาเหมือนเดิมก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าถามพี่มาเยอะมากนะครับเนาะว่าระบบลิงก์ตัวละครนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาหรือว่าจะนำออกไปหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือจะได้นำออกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ระบบใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องไม่ใช่ว่าระบบเก่าออกไปแล้วนะครับเนาะก็คือจะไม่มีระบบใหม่นะครับวงน้องก็คือระบบใหม่ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครก็ฟรีเหมือนกันเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือปัจจุบันนะครับเนาะถ้าเราอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องเราต้องได้ลิงก์ตัวละครนะครับเนาะก็คืออยากได้ตัวไหนก็ลิงก์เอาแบบนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็กำลังทำสกายเลอร์อยู่นะครับวงน้องก็คืออยากได้สกายเลอร์ก็ลิงก์เอาสกายเลอร์แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ทำภารกิจแต่ละวันนะครับวงน้องก็ถือว่าง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเพราะว่าปัจจุบันก็รับได้ฟรีๆนะครับวงน้องแต่อนาคตจะได้นำออกนะครับเนาะแล้วก็จะมีระบบใหม่เข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะระบบใหม่หลายๆคนก็คงรู้แน่นอนนะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับวงน้องสำหรับระบบใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือปกติเราจะได้ลิงก์ตัวละครแบบนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้ลิงก์แบบนี้นะครับเนาะถ้าครบ 13,500 นะครับก็รับตัวละครไปได้เลยนะครับเนาะปกติจะต้องทำแบบนี้นะครับวงน้องแต่ระบบใหม่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือตัวละครจะมาวางขายนะครับวงน้องก็คือ1ตัวนะครับเนาะอยู่ที่ 8,000 กรอย่อเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือแบบว่าจะได้ไซส์เหรียญซื้อเอานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหลายๆคนคงพูดแน่นอนนะครับเนาะก็คือ ยิ่งดีสิพี่ก็คือแบบว่าซื้อเอาได้เลยนะครับเนาะหลายๆคนคงคิดแน่นอนครับวงน้องแต่นะครับเนาะก็คือมีข้อเสียแน่นอนนะครับวงน้องระบบลิงก์ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถรับได้ทุกตัวรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเราก็รับตัวไหนก็ได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครฟรีหรือว่าตัวละครเติมเราก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ระบบใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือจะเป็นระบบซื้อตัวละครนะครับเนาะที่แบบว่าบางตัวจะไม่สามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็คือยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องก็คือแบบว่าตัวละคร K ตัวละคร A หลอกตัวละครโคโน่นะครับเนาะจะไม่สามารถซื้อได้นะครับวงน้องที่เหลือก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นทางด้านของระบบใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าระบบตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นระบบที่แบบว่าซื้อได้ด้วยเหรียญกอรอย่อนะครับเนาะที่แบบว่าเมื่อก่อนคนพูดถึงนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตเข้ามากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือเราสามารถซื้อได้นะครับเนาะก็คือแบบนี้เลยนะครับวงน้องซื้อได้ทุกตัวนะครับเนาะยกเว้นตัวละครโคโนเอหลอกตัวละครเคสกายเลอร์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าไม่สามารถซื้อได้นะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นระบบใหม่นะครับวงน้องส่วนระบบเก่าก็จะไม่มีนะครับเนาะก็เป็นระบบลิงก์ตัวละครนี่นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนที่กำลังทำตัวละครหรือว่ากำลังที่แบบว่าผลิตตัวละครอยู่ตอนนี้นะครับวงน้องก็รีบทำได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าระบบลิงก์ตัวละครจะไม่ได้อยู่กับเรานานนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าถามพี่มานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้ก็เป็นข่าวหลุดจากเซิร์ฟอินโดมานะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องระบบลิงก์ตัวละครตอนนี้ยังไม่มีประกาศมานะครับเนาะว่าจะได้นำออกหรือเปล่านะครับวงน้องแต่เซิร์ฟอื่นนะครับเนาะเขามีประกาศมานะครับว่าจะเอาระบบลิงก์ตัวละครออกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะตอนนี้ยังไม่มีประกาศนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนใดนะครับที่แบบว่ากำลังทำตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถทำได้ปกตินะครับเนาะปัจจุบันนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทำง่ายมากนะครับเนาะก็คือสะสมให้ครบ 13,500 ก็รับไปเลยตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ระบบข้างหน้านะครับเนาะก็คือจะสามารถซื้อตัวละครฟรีๆได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครจะลิงก์ตัวละครปัจจุบันนะครับเนาะพี่แนะนำให้ลิงก์ตัวละครที่แบบว่าคนเล่นเยอะๆหรือว่าตัวละครที่มันโกงๆนะครับเนาะหรือว่า skill ที่แบบว่ามันโกงๆนะครับวงน้องก็รีบทำได้แล้วนะครับเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวงน้องเพราะว่าอนาคตนะครับเนาะเราไม่รู้นะครับว่าระบบลิงก์ของเราจะลบออกหรือเปล่านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับวงน้องก็คือวันนี้พี่เอาข่าวหลุดของเซิร์ฟอินโดมาให้ดูนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟอินโดหรือว่าเซิร์ฟบราซิลนะครับวงน้องจะได้ลบออกจากเซิร์ฟนะครับเนาะกับการระบบลิงก์ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องส่วนใครที่แบบว่า ยังเล่นได้นะครับเนาะหรือว่ายังลิงก์ได้นะครับวงน้องก็คือในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือสามารถทำภารกิจได้แบบปกติเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรายังไม่มีข่าวหลุดมานะครับเนาะว่าจะลบออกนั่นเองครับวงน้องก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากรู้วันนี้พี่มาตอบให้แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องคลิปของพี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากซื้อตัวละครด้วยเหรียญนะครับวงน้องก็อดใจได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแล้วก็ระบบลิงก์ตัวละครนะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะก็ยังไม่ได้ลบนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่องครับวงน้องก็สามารถลิงก์ได้ปกติเลยนะครับเนาะแล้วก็ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับเนาะอาจจะโดนลบก็ได้นะครับวงน้องวันนี้พี่มาตอบให้แล้วนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย